นี่ครับเพิ่นเป็นเจ้าของร้านครับ
เอาแม่ไทยเพิ่น
เบิ่งแต่ในโทรศัพท์ครับกำลังได้เห็นตัวจริงมื้อนี้ครับ
ของร้านนะจ๊ะ
มื้อนี้มาหาฮอด สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้อยู่ เอาใหม่เลย <laughs> เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วรอบนึงครับสงสัยติดลิขสิทธิ์ พอดีเจ้าของร้านเพิ่น เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ แม่เพิ่น
เรามันแจ๋วอยู่แล้ว
ได้เห็นตัวจริงแล้วครับเบิ่งจากในโทรศัพท์ ครับมื้อนี้มาหาฮอดหม่องเลย เพิ่นดีใจหลายครับครับครับ ร้านลำพู อยู่ในอำเภอหนองหานครับ งานมื้ออื่นก็เป็นงานอยู่ในอำเภอหนองหานเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทาง จังหวัดอุดรครับ เขตอำเภอหนองหานเขตใกล้เคียงก็ มาเที่ยวหาได้ครับให้กำลังใจกันได้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงครับ มื้อนี้ก็
แม่หน่อยบ่ค่อยหิวครับเบิ่ง
เป็นมื้อหยุด พักผ่อน
เบิ่งเอาเด้อนี่แม่หน่อยบ่ค่อยหิว
ได้นอนพักผ่อนเต็มที่แล้วครับมื้อนี้
กับแฟนด้วย
เอฟ ซี แฟนคลับหลายครับมื้อนี้ครับ ย่างเข้ามาเพิ่นก็จำได้ล่ะ นี่ครับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายอีหลีครับอยู่นี่ครับ ร้านลำพูหมูกระทะครับ
พ่อไหมพี่
เอาหยัง
พ่อขับรถมาเอง พี่น้องคนสงสัยเรื่องเธอต้องแข็งใสได้นี่
นี่เดี๋ยวตำบักหุ่งตำบักหุ่งก็มีต่อ
บ่ลบประโยชน์นั่นลบด้วยนะ
เลิก มิติใหม่ของการลบหน้าค่ะ
เดี๋ยวต่อไปก็จะปล่อยให้มันค้างคืน
นี่แหละก็ไม่ไม่ได้โทรเลย
เอาไปเนี่ย เอาไปเลย
ยายแม่ขออนุญาตถ่ายให้นักเรียนดูด้วยหน่อย
ครับถ่ายได้เลยครับ
ลำพูเนาะ
ปะ เดี๋ยวไปรออยู่พุ่น
เอาแม่หน่อยล่ะ
แม่หน่อย อยู่อันนั้นมองตักผลไม้
อีกน่าดีใจจะเจอน้องอุ๋งอิงไปก่อนเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ได้ไปก่อน
มื้ออื่นครับ
ใจ เออเห็นตัวเป็นปี
จะได้ลุยบ้านจะถอยไทยแห่ไหม
บ่บ่บ่มันเจ็บเจ็บเจ็บต้นโตเพื่อนเพื่อนเพื่อนลงเอาจักน้อยได้ป่ะ
เอาได้พุ่นนะ
เอาเลยก็ได้เนาะกูจักน้อยเนี่ยอีนี่ก็เลย
เอาเดี๋ยวค่อยไทยแห่แป๊บนึง
ฉันก็เป็นบัวลายตำถาดร้านส้มตำใหญ่ที่สุดในอำเภอบัวใหญ่ไอ้ที่ไหน
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาผู้ใดสวยกว่ากันครูกับน้องผู้ใดสวยกว่ากัน
ก็อย่าไปหาเปรียบเทียบกันเรื่องตัวน้อง
เปรียบเทียบ ต้นกูนี่เปียง
จะบอกว่าเจ้างามกว่าน้องคอยเรื่องตัวน้อง
เดี๋ยวเพื่อนเจอกันอาหารนะครับเด้อ หน้าที่ประการ ลองหา
บ่สิได้มาบ่ได้เห็นเพื่อนบ่มาคือเก่าเพื่อนบ่
แม่เอาบอก
ไปไปบุรีรัมย์ได้หมดเลย
ยังบอสโซตัว โอ้บอสของเรา
แม่ขึ้นไปนี่ลูกฮักด้วยนี่
ไม่หักค่ะไม่หัก
บ่หักดอกรับ
เดี๋ยวว่าไปหน่อย
หลายร้อยโลอยู่
บึ้มเลย
เจ้าของไม่ได้อ้วนนะเจ้าของอวบระยะสุดท้าย
อ๋อ อ๋อ
คือสร้างเจ้าแทน
อันหนาหน่อยแล้ว
เพิ่นบอกว่าอย่าจอยขันจอยมันสิบ่มีกิน
แม่นความแม่หน่อยมาดีผมก็ได้อ้วนเท่ากันเลยนะ
อ้วนเลย
ผมกับมาหอดตั้งแต่เช้าพุ่นล่ะ ใดๆก็กินออกกินน้ำกินน้ำส่วนตัวผมเราไปเท่ากันเพราะรบกวนเวลาพอดีที่
พอดีกินกินแล้ว
ครับพอดีกับตอนแรกหาคนใจอยู่แม่
โอ้ยเจ้าเจ้ามาไวโพด
พอดีพ่อน้องพอใส่
มันมีแนวหนีบบ่ลูก
เบคีตะเกียบ
มันแม่น
โอ้ยเห็นอะไรสาวได้เลยเนาะ ต้องพูดเสือบ่เนี่ย ไปไม่ได้เข้าไปเขาที่ไม่เดียดที่แบบ เป็นยังไงบัดนี้เปลี่ยนใหม่บ่เนี่ย ลวก เปลี่ยนใหม่ก็นี่ ไม่ออกก็เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย เพื่อความปลอดภัยนั่นตัว
มื้อแลงพักผ่อนเต็มที่ครับ
แมน
มื้อนี้ นอนอิ่มๆ
ปล่อยฉันนอนที่พีมจะมือไหนมันนี่ขอทุกเรื่องบ่ต้องคิดบ่ต้องระแวง
ครับ เมื่อคืนนี้ก็ ออกไปก็ไปนอนหน่อยหนึงก็ลุกขึ้นมา <laughs> แต่เช้า
นี่แต่ว่าสินอนสุดท้ายไปหอดเวลานี้บ่นอนพี่น้องเสื้อพ่อ มันเคยชินพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
เอาพี่น้องครับเดี๋ยวให้ผมเตรียมตัวคนเดียวหน่อย เดี๋ยวเจอกันมื้อพี่น้องเจอกันพี่น้องหน้าที่ประการหนองหานพี่น้อง ตรงนี้เจอกันกับ หลานน้องร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เลย มาหลอดหนองหาน วันนี้ก็ฟ้าเปิดโปงครับพี่น้อง โต๊ะกับโต๊ะมาเรื่องมึงเลยจะมากัน ได้หน่อยแล้วกินก่อนแล้วหน่อยแล้วจะไอก่อนไม่หน่อยขอบคุณนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ คุณหมอเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ไปก่อน เตรียมที่ก็เลย
ครับ มื้อแลงพักผ่อนเต็มที่ มื้ออื่น
แม่ข่อยนอนไม่นอนข่อย แต่ข่อยระแวงตลอดแม่ข่อยไม่ได้ตื่นไม่แต่ความจะเป็นงานมาที่ถ่าไทยหลาตลอดถ่าไทยทั้งงานตลอด
หน่อยเอาน้ำเปล่า
อ๋อแต่เป็นหนังกินเลยเฮ้ยไม่แล้ว
เพลงมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ฝากพี่น้องติดตาม ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ
เปิดทางนี้เองหน่อย ปวดพูดพี่น้องบ้านเรา
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ